สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์ที่โกดังสามนะครับ พามาดูรถเข้าใหม่คันนี้นะครับ ยังไม่ผ่านการปรับสภาพแต่อย่างใดเลย สภาพดิบๆ เพิ่งเข้ามาใหม่รีบมารีวิวเลยนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า จี ปี สองพันสิบแปด รถมือเดียวหน่วยงานปลดระวางนะครับ ข้อดีของรถหน่วยงานปลดระวางเนี่ยเขาจะเข้าศูนย์เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บริการตลอดนะครับ อะไหล่ศูนย์เนี่ยเขาเปลี่ยนอย่างเดียวนะ เขาไม่มีซ่อมอยู่แล้วนะครับ มั่นใจได้เลย ตรวจสอบได้ที่ศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับสำหรับคันนี้นะ สวยมากนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นะสำหรับคันนี้ บอกเลยว่าหาอยู่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนได้คันนี้ไปใช้งานนะ สภาพเดี๋ยวเป็นไงไปดูนะครับ อันนี้เป็นสภาพรถเข้าใหม่นะครับ ยังไม่ผ่านการปรับสภาพนะครับ สภาพเดิมๆดิบๆประมาณนี้เลย แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถทางเพชรยนต์เรานะครับ คัดมาทุกคันอยู่แล้วนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอน ไม่มีกลับไมค์ก็ไม่นะครับ ไม่มีเปลี่ยนสี ไม่มีเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีต่อต่อตัวถังและที่สำคัญนะครับ เล่มไม่ชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะครับ ออกง่ายได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทนะครับ อาชีพค้าขาย ค้าขายออนไลน์ ธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเกษตรกรนะครับ สามารถออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ขอให้มีที่มาที่ไปของรายได้ชัดเจนเท่านั้นเองนะครับ ตัว G ต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวรองท็อปนะครับ ท็อปสุดจะเป็นตัว S นะ แต่ต้องบอกว่าออปชันของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ ก็มีให้ครบครัน ออปชันเหลือๆเช่นเดียวกันนะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะสภาพรถคันนี้นะครับ ท่านใดอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์จัดให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียว ไม่สะดวกมารับรถด้วยตนเองก็มีบริการรถสไลด์จัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ อยากมาชมตัวจริง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรี มาได้ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับ ติดต่อผมได้นะ หากท่านใดสนใจคันนี้ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ จะมีอีกคันหนึ่งนะ เข้ามาตัวนี้จะมีคู่กันนะครับ อีกคันหนึ่งนะ เลขไมล์จะต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ หากยังไม่ชอบคันนี้ยังมีอีกคัน ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะ เดี๋ยวพาไปดูรถคัดเกรด A เป็นยังไงนะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ เหลี่ยมสันนะ นี่บอดี้โครงสร้างของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเดิมนะ รถคัดเกรด A นะครับ งานสีก็อาจจะมีต้องเก็บบ้างนะครับ ที่เห็นเห็นก็น่าจะมีนะครับ พวกริ้วรอยสะเก็ดหินพวกนี้นะ ไฟด้านหน้านะครับ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี สวยๆเลย มาพร้อมกับ Light Guiding นะครับ นี่อยู่ด้านบนโคมเขาจะรมดำนะ ตัว G ไฟ Daytime Running Light มีให้แบบ แอล อี ดี ด้านข้างนะครับ นี่มีมาให้ครบครบไฟตัดหมอกมีให้นะครับ กระจังหน้าเนี่ยผมแจ้งเลยกันชนหน้านะครับ ต้องมีเก็บงานสีแน่นอน ในส่วนของกันชนหน้านะครับ เพราะว่ามีริ้วรอยถลอกด้านหน้าซ้ายนะ ป้ายทะเบียน เจ็ดกไก่ลอลิง สอง สองห้าเจ็ด กรุงเทพมหานคร ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ ที่บอกต้องเก็บนะนี่อาจจะต้องเก็บทั้งชิ้นนะครับ เพราะว่ามีรอยเบียดเบียดจากตรงนี้นะครับ แต่เหลี่ยมสันบอดี้โครงสร้างของรถคันนี้ก็ต้องบอกว่ายังเดิมๆอยู่นะครับ สภาพเดิมๆฟิล์มมีมาให้รอบคันนะ ฟิล์มประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันเลย มาดูในส่วนของล้อนะครับ แม็กอัลลอยแท้เดิมโรงงานเลย รัดด้วยยางอีโคเปียนะครับ ซีรีส์ยาง หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ ตัวยางได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ยางปี ยี่สิบสอง นะ มาดูสภาพยางกันนะครับ นี่ ดอกหนาๆร่องยางลึกๆนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย ยางบริดสโตนนะครับ รู้กันดีอยู่แล้วนะ คุณภาพนะครับ เบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลยนะ ภายในนะครับ เมดอาร์คต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบๆนะ โช้คเดิมสปริงเติมมักสีแต้มสีก็ยังมีอยู่เลยนะครับ ที่เห็นดำๆตรงนี้นะครับ เจ้าของเดิมพ่นบอดี้ชุดพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รถมือเดียวหน่วยงานปลดระวางนะ ประวัติศูนย์เลยนะครับสำหรับคันนี้กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาษีปี หกเจ็ด นะ เดี๋ยวมาดูนะครับนี่ สิบสี่ สิงหา หกเจ็ด นะครับเหลี่ยมสันตัวรถนะ นี่คมๆนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบรอยบุ่มนะ ด้านข้างนะครับ ไม่ต้องเก็บนะ ตัวนี้เก็บเพียงกันชนหน้าเล็กน้อยเท่านั้นเอง ในชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกนะครับ มาดูในส่วนของหลังคานะเหลี่ยมสันนะ นี่ที่เห็นนูนๆตรงนี้นะครับ เป็นดีไซน์ของตัวรถมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับ หลังคาไม่ได้บุบนะ ที่เห็นรอยเว้ารอยนูนตรงนี้นะครับ นี่ เสาวิทยุด้านหลังมีให้นะครับ มือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาดูภายในกันนะ ภายในโครงสร้างตัวรถแผงประตูมาดูประตูกันก่อนเลยนะครับ ซีลเดิมๆนะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ แผงประตูไม่มีช้ำนะ ไม่มีตำหนินะครับ นี่สวยสะอาดสะอ้านภายในจะคุมโทนไปด้วยสีดำตัดกับรถโก้นะครับ แก้มนะครับ ไม่มีขยับเขยื้อนนะ ชิ้นนี้เดิมๆเลยนะครับ ซอกประตูหัวน็อตต่างๆนะ ซีลประตูนะ สวยมากสะอาดสะอ้านนะครับ เสา A นะครับ มาดูเสา B กันต่อนะ เสา B หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนแผ่นเพจปีหนึ่งแปดเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังเนี่ยต้องบอกว่าตรงอย่างแน่นอนเพจไม่มียับไม่มีย่นนะครับ นี่หัวน็อตไม่มีการแกะการไขไม่ว่าจะเสา A เสา B นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะไม่ต้องไปแกะยางกระดูกงูนะครับ นี่ไม่ต้องไปแกะยางกระดูกงูนะ เนื่องจากนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเนาะยังไงนะครับ ภายในยังไงด้านในนะไม่มีถึงอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ต้องไปแกะนะ แกะเดี๋ยวมันช้ำนะครับ เดี๋ยวมันหลวมเนาะมาดูนะครับภายในกันนะ คอนโซลต่างๆนะครับ นี่ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ เบาะได้เป็นเบาะผ้านะสำหรับตัวนี้ เบาะได้เป็นเบาะผ้านะครับ มาดูด้านหลังกันต่อนะครับ แผงประตูด้านหลังนะนี่สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีรอยตำหนินะ ซีลหัวน็อตต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะครับ เสา A เสา B เสา C นี่ไม่มีรอยละอองสีนะนี่สีก็ยังสวยเสมอกันอยู่นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุอย่างแน่นอนมั่นใจได้เลยนะครับ หากตรวจพบเจอนะ ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอน ระบบเบรกได้เป็นดิสทั้งสี่ล้อเลยนะครับ สีสันนะสวย นะครับ อาจจะมีเก็บงานกันชนหน้า หนึ่ง ชิ้นนะ ด้านหลังไฟ แอล อี ดี สวยๆเลยนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ Toyota Vios ตัว G ครบถ้วนเลยนะครับ กล้องถอยมีให้นะครับสำหรับตัวนี้ เซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้ สอง จุดมาพร้อมกับไฟทับทิม สอง ดวงติดอยู่ที่กันชนท้ายนะครับ ไฟเบรกหน่วยที่ สาม ด้านหลังนะครับ อยู่ด้านในนะ กระจกหลังมีไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว กุญแจเจ้าของเดิมนี่หุ้มมีปลอกมาให้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะ โครงสร้างด้านในนะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ โครงสร้างนะ รางน้ำเม็ดอาร์คนะ ครบถ้วนนะครับ ตะเข็บต่างๆก็ยังแนบชิดสนิทอยู่นะครับ หัวน็อตฝาท้ายไม่มีการแกะการไขนะ หัวน็อตเดิมๆนะครับ พรมต่างๆ นี่สวยมากด้านหลังห้องเก็บสัมภาระนะครับ หัวน็อตฝาท้ายไม่มีการแกะการไขเลยนะครับ รางน้ำเม็ดอาร์คคมชัดนะ สีสวยเสมอกันนะครับ มาดูคานด้านหลังห้องเก็บสัมภาระนะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดทุกจุดเลยนะครับ เดิมๆนะ แต่คันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาด ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ก็จะมีประมาณนี้อาจจะมีคราบดินคราบฝุ่นบ้างนะครับ เดี๋ยวทำการปรับสภาพให้นะครับ รับรองว่าสวยอย่างแน่นอนคันนี้นะครับ อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนนะคันนี้ ซีลทางมะพร้าวสีไข่นะครับ ครบๆเลย มาดูด้านขวากันนะครับ ซีลทางมะพร้าวสีไข่นี่สวยๆนะครับ ไม่มีรอยเจาะนะ ตาปั๊มเม็ดอาร์คต่างๆ ก็ยังอยู่ครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวานี่ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ ปีหนึ่งแปดนะผ่อนอยู่ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน หากท่านใดสนใจนะ สะดวกมารับชมด้วยตนเอง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรี มาได้ทุกวันเลย ไม่มีวันหยุด เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ติดต่อผมได้เลยนะ ป๊อปเพชรยนต์นะครับ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า ต้องรีบเลยนะครับ เพราะว่าทางเรามีเซลล์เนี่ยมากกว่า สามสิบ ท่านเลย ไม่งั้นหลุดไปถึงท่านอื่นอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกันนะ มาดูแผงประตูนะครับ ด้านในนะ ซีลหัวน็อตยังเดิมๆอยู่นะครับ นี่โครงสร้างเดิมนะ ทั้งสองฝั่ง ต้องบอกว่าทั้งคันดีกว่านะครับ แผงประตูไม่มีช้ำไม่มีตำหนิเลย เป็น two-tone นะ สีดำตัดกับ rose gold กระจก กระจกไฟฟ้านะครับ ออโต้บานคนขับ มือเปิดได้เป็นสีโครเมียม แก้มหน้าด้านขวา หัวน็อต ไม่มีแกะไม่มีไขนะ ซอกประตูสวยมากนะครับ ไม่มี ไม่มีการแกะการไขอย่างแน่นอนนะครับ นี่สติกเกอร์เดิม ตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานอยู่ครบถ้วนนะครับ เสา A เสา B สวยมากนะครับ ภายในคุมโทนไปด้วยสีดำนะ ตัดกับ rose gold กระจกพับปรับไฟฟ้าพวงมาลัยหุ้มหนังนะ มัลติมัง มัลติฟังก์ชันนะครับ หนึ่งฝั่ง ควบคุมเครื่องเสียงได้จากตัวพวงมาลัยเลย แอร์แบ็กมีให้คู่หน้านะครับ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันนะสำหรับคันนี้ กุญแจรีโมทนะครับ แบบนี้นะ เลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลเมตรนะครับ มาดูคอนโซล ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ จอเดิมโตโยต้าเลยนะครับ มาแบบนี้ คอนโซลสวยๆ ไม่แตกไม่ร้าว ไม่มีคราบกาวนะครับ แอร์เป็นระบบออโต้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูกล้องถอย นี่กล้องถอยชัดเจนนะครับ เดิมโรงงานเลยนะ ตัวนี้แอร์ออโต้ใช้การได้ปกตินะครับ เกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะครับ สามารถเล่นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะ เกียร์กลางนะครับ สภาพถือว่าสมบูรณ์เลยนะคันนี้ เดี๋ยวเก็บสีกันชนหน้าเท่านั้นเองนะ ฟิล์มเนี่ยได้ฟิล์มเป็นฟิล์ม สาม เอ็ม รอบคันเลยนะสำหรับคันนี้ ด้านบนนะครับไม่มีรอยเจิมนะ ไม่มีรอยขีดข่วน ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำ ตกแต่งลวดลายตรงกลางเป็นสีส้มนะครับ นี่เบาะไม่ยุบนะ เบาะไม่มีขาด มาดูด้านหลังแผงประตูนะครับ สวยๆไม่แพ้กันเลยทั้งคัน น่าใช้มากคันนี้ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน ได้รถปีใหม่ๆไปใช้งานนะครับ กระเป๋าจิงโจ้มีให้สองฝั่งเก็บเอกสารเก็บสัมภาระต่างๆได้นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ เบาะแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะ ไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่น เบาะเต็มใบเลยฟองน้ำไม่มียุบเลยนะครับ โครงสร้างภายนอกภายในประมาณนี้นะ เดี๋ยวพาไปรับชมนะครับ ในส่วนของหน้าห้องเครื่องนะครับ และตัวเครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่าครับ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ได้เป็นเครื่อง Duo วี ที ไอ นะครับ สี่สูบ สิบหก วาล์ว เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะ หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะครับ เครื่องฝาขาว สอง เอ็น อาร์ นะ ตัวนี้สวยมากนะครับ หน้าห้องเครื่องนะ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ เครื่องวิ่งนิ่งๆเลยนะครับ เครื่องบล็อกเดิมนะ ตัวนี้ไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะครับ ฝาสูบฝาวาล์วไม่เคยเปิดอย่างแน่นอนนะครับ เครื่องนิ่งๆ เสียงเพราะๆนะครับ ใสปิ๊งเลยห้องเครื่องนะครับ หม้อลมปั๊มเบรกนะครับ นี่เดิมๆนะครับ เบ้าโช้คเม็ดอาร์คนะครับ สติกเกอร์ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะครับ ตาปั๊มต่างๆก็ยังชัดเจนอยู่นะครับ นี่ แก้มคานนะครับ สวยมาก นี่ หัวน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับ รอยมาร์กสีแต้มสีก็ยังมีให้เห็นนะ เครื่องเกียร์ไม่มีหยดไหลเยิ้มนะครับ นี่ ดูได้เลยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆต้องบอกว่าใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นเลยนะครับ นี่ คานนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะ สีห้องเครื่องสีสวยเสมอกันเลยนะครับ นี่ เบ้าโช้คเม็ดอาร์คครบถ้วนเลยนะครับ ที่สำคัญนะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่ขยับเขยื้อนเลยนะครับ เดิมอย่างแน่นอนนะด้านหน้านะครับ หากรถเกิดอุบัติเหตุด้านหน้าเนี่ย อย่างน้อยอ่ะน็อตฝากระโปรงเขาต้องขยับก่อนแล้วนะครับ อันนี้น็อตฝากระโปรงยังไม่ขยับเลยนะครับ เดิมๆแน่นอนนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน ต้นๆนะครับ ตาปั๊มโตโยต้าชัดเจน ฉนวนกันความร้อนไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะคันนี้ หากท่านใดสนใจนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า จี ปี หนึ่งแปด คันนี้ รถมือเดียวผ่อน หกพัน ต้นๆ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลย ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้คำแนะนำในการออกรถเลยนะครับ ต้องรีบเลยนะ ผมย้ำเลยต้องรีบเลยนะครับ ราคานี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย สวัสดีครับ